เอยายชีวิตเราลาลาเลยเด okay. ้อเอาไงเรากูเดี๋ยวพัฒน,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 นาไปเจ้าที่เดียวชีวิตลาลาสุดโรยฉันรู้จักปีตุปีที่ไหนที่บ้าเปล่าลูกลาลาป่ะแล้วที<อ>่บ้านปีตุปีท่าขอที่นี่เ,เป็นชาวพม่าเสียชีวิตเยอะเออเขาอยู่ติดขนางเยอะก็เลยเขาก็เลยเรียนมาที่นี่ครับคนที่ดูก็เป็นคนพม่าจากจาก,จากขนางพม่าครับอ๋อแล้วเอ่อที่เราชีวิตเราหรือไปที่บ้าเปล่าเลยประเด็นที่คนพม่าอยากรู้ถึงเหตุการณ์ที่นี่มีอะไรบ้างที่ วะบ่เนาะဒီไทยဟိုမြန်မာတွေอ่ะဒီเทศมาဆိုရင်ตัวบา우ตีจินซုံตีแห่ชีแห่บ่บาออติซုံแลဆိုแล้วคาจอร่ดําเป็ดติเฉ็ดก็รอเป่ารีก็ตรุ้ยแห่โหตะชุซุโล่ชีโหอบโยติปี้นี่ဆိုตรุ้ยอยากจ้าป่าว่ะเนาะตรุ้ยอยากจ้าป่าตัวแห่ตะชุซุโล่ชีตรุ้ยแห่ยีโกบาวตมะรีป่าตัวแห่ตรุ้ยเอาตัวก็ดําเป็ดติเฉ็ดผิดๆเจ๊บาดีกุยเจีบ่อหอกกูดีหลูบิ้วตรุ้ยแห่ยีโกบาวตมะรีอัตเสร็จล่ะเสียดาล่ะ เชลาเตลาဆိုတာဒါတခုပဲအဲ့အဲ့အဲ့လားပြောအဲ့ဒါအဓိကပွားတာဟောပင်ပင်ชาวพม่าญารู้ว่าเต็มเปมข้อพัวเจกาခေါင်းလည်းယမ်းตอนนี้ลดชีวิตလားဗောက်လည်းเสียชีวิตလို့ယမ်းญารู้ทีဆိုလင်းนี่ครับเจ้าဒီบานอะไรดูဒီบานอะไรตาတွေอ่ะอึกเยตะวาได้บ่ဟုတ်เลยเจ้าဒီบาเอาหล่าเลုတ်တယ်เอาหล่าเลုတ်တဲ့ခါကျတော့ရုပ်တည့်ရဲ့ကလေးဖြစ်သွားတယ်ကလေးဖြစ်သွားတော့တိုက်ပြู่จะသွားတယ်တိုက်ပြู่จะသွားတယ်အခါဘာဟိုတပတ်တစ်ခန်းသားရတာကကိုရဲ့အမျိုးပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယောက် जा အသက်ရှည်လာเตลา ถามไหมอ๋มอเออเลิอยู่ขาเข้าบอกว่าตอนนี้เป็นเป็นชาวประมาณแปลงของก็มีสามีของอันติอยู่ข้างในพรกอบฟังของวเป็นทองอยู่ก็เข้าบอกว่าของตอนนี้ของใจอยากรู้จริงๆว่าตอนนี้ออกไปแล้วยังออกไปแล้วกี่คนเชื่อหลาย้ามตอนนี้ที่นั้นก็เจา้าในที่ก็ยังไม่ได้ประกาศว่าคนในอะไรประมาณนะั้นแต่ว่าเขาบอกวา่าของติดต่อไปส่นตัวเขาแล้วเปล่าเราก็ไม่แน่งไงประมาณนั้น,นครับ แล้วถ้าเทียบการทําสื่อการทำอินฟลูเอนเซอร์ในไทยกับในเมียนมาตอนเนี้ยมันมันยากง่ายกันมันเป็นฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้างครับว่าดีลูบ่เนาะแต่ดิเอมีเดียปุ่นเลี้ยมู่จ้ารออย่ามาในเนี้ยดีใท้มาสุดไปรู้กว่าฮามูชินอะไรอ่าดิเอมีเดียปุ่นเลี้ยมู่จ้ารอไทยก็าเรู้ว่าโซเชจ้ลแลร์เรดิโมครีซิชาร์เราปีรุรุกคุยเอพีปีรุรุกปีรุรุลูกเราได้อาคาบะไทยบาจาโร ဟုတ်ပြီပြပြပြဆေးရဲချားတာလေဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘာမှမလုပ်ပါဘူးပန်းလို့မရဘူးဘသူကဘသူကဆေးရပြီဘသူကချားတာလေဆိုတော့ကျွန်တော်ထိုက်တဲ့ကဘာခွဲချလို့မရအောင်ကျောင်းပြပါတဲ့ကဘာ जा တော့ဘလို့ပြောပြလဲဒီအကြပ်ဆစ်ကောက်စီမေးအောင်လိုက်တဲ့ဒီအာသာရှိတွေရဲ့ဒီအုပ်ချုပ်မှုတွေပတ်သက်ပြီးတော့ပါဟိုဆေးရချားတာ ਈ ပါဆိုရှယ်လောက ਈ ပါတဒိုင်းတခု ਈ လိုဘောတော့အဲ့လိုမျိုးကာစီဒါအဲ့လိုမျိုးဘောအဲ့တော့ထိုက်ပါကတော့ဘသူကဆေးရတဲ့ချားတာလေဆိုတော့ခွဲခြားဖို့အတွက်ကခက်ခဲတယ်ဒါပေမဲ့ပြပါတဲ့ကဘာ जा တော့ เสียเลยชาด่าเลยสุดเลยเอ้ยยยผมบอกดีแบบเดียบล่ะแล้วว่าดีดีอะไรด่าเดยอ้ยยโอ้โหขึ้ชาบูลูกบุยบัลลูกหุยบัลขึ้นชาบูกะแต่ไทยลูกเว่ยก็เขาบอกว่าที่นี่ที่ที่นี่ประเทศไทยก็ยังไงก็เสรีภาพอยู่แล้วพี่ก็ประเทศพม่าก็มีตอนนี้ก็รักรักกาแฟก็ของก็ควบคุมทุกอย่างไว้ก็เลยทำลไยไม่ได้แต่ก็ที่นี่ประเทศไทยก็เป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นคนรวยหรือไม่เป็นคนจนมาก็มาเสมอกันพี่ก็เลย ตั้งกัรมาเลยครับพอตั้งตั้งกัรมาอยู่แล้วแต่นี่ที่นี่ก็เซลิมันมากที่สุดแล้วตัวพี่เองหรือตัวพี่พี่เมียนมาที่นี่อะครับมีความกังวลหรืออยากรู้อะไรเรื่องฝั่งู้นบ้างแล้วเราทำอะไรได้บ้างที่ประมาณที่พม่าครับว่าวันนอรกูรุนนี่เนี่ยครับกูวันนี้เนี้ยดีเมียนมาในเงี้ยได้ก็รู้นี่นะดีว่าวันเนาะพาวตีจริงเลยบ้านดีเมียนมาในเงี้ยเนี่ยเปิดทะลุดีเอาว่าเปลือยเดี๋ยวเนี้ยเซ็ง တ <ih az violin beeping warfare> <Hai> ောင um, um, ်လ e င်းတောင်မှာနေပါဘာဘာအေးပါဘာသစ်ကျင်လဲပေါ့เนาะဒါဒီမြန်မာနိုင်ငံနဲ့ပတ်သက်လို့ညာဘယ်လိုအကြောင်းအရာတွေကိုတို့မြန်မာဆိုရရအနေဘာဟိုလိုအပ်ချက်တွေရှိရမလားအဲ့ဒါကိုတို့အနေနဲ့ဘာသစ်ကျင်လဲအဲ့ဒါကိုပြောတာเนาะကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံမှာကြာပါရဲပါနေတဲ့ပဲပြောပါအေးမြန်မာနေတဲ့မြန်မာဆိုရဖတ်တယ်ဟိုမြန်မာဆိုရဘက်ကိုကျွန်တော်ကဘာပြောရချင်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဟိုလူကြီးလုပ်ချင်လို့ရှိရင်လူကြီးမိသားစုတို့အတွက်ဒီကောင်တဲ့လူကြီးပြမိသားစု သူတို့ယူထားတဲ့ယာလူတွေကဇူလိုင်လို့ရှိရင်ဗုဘူးချုပ်တွေเนาะကချုပ်တွေဝေကြီးချုပ်တွေဘာကြာသူတို့တအားအများယူထားတယ်เนาะကြီးလိုက်တော့တကက်စပယ်ရှယ်လေးဒါပေမဲ့သူတို့ရယ်စုံဖြက်မှုတော့ပြည်တနာတွေအခုချက်သွားတယ်ဒါတဘာဝဘေးအပ်ရေဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒိုင်ကေအတိုက်ဝဲဘာပဲဖြစ်ဖြစ်စီဝဲအတိုက်ဝဲဘာပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့ရယ်စုံပြတ်ချက်မှုတွေကဘယ်လိုပဲပြပြလူကြီးပြပြတဘူးတော့ဟိုဘယ်လိုလဲအစင်တားမရှိဘူးဒိုင်ကေတခါလဲရှေ့ကြီးလိုက်မဲ့အခါပါအစင်တားမရှိဘူးဘတ်ပေါင်းစုံပါနေကြတယ် ดาซีไว้ไปสายอาบ้าตัลก้าอีกคนหนึ่งไปสายอาบ้าตัลูก้าแบบป้าสุดว่ตำรวเลี้ยวได้ใจอะโอ้ลูกชีบีบได้เหรอวะยังไงจะไดกว่ะลูกชีบีบีด้ครับเพรว่าเป็นที่ที่ประมาณก็เวลาบริหารก็ผู้ใหญ่ยังไงล่ะไม่คงกับไม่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 ใช่ประมาณนั้นครับพี่ก็เวลายังไงล่ะประชาชนก็ไม่ได้โบนเลยฮะบริหารก็ใช้อำนาจอย่างเดียวก็เลยไม่น่าเป็นผู้ใหญ่ประมาณนั้นครับเอง แล้วหลังจากนี้ไปคิดว่ายังต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างที่พม่าใช่ไหมครับี่บ้านคุณโจลูเรียถ้าจะละบ้กดีเชเเียบเลยีบ้านสโเดาโอ่อเอดาจะรู้ที่บ้าดี่บ้านเตัวอะไรกีซ่าสลเก็อยู่ดวมาสลวมากซ่าเปตัวอะไรเนาะโอเคโอเคก็พี่เอาไหมไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ว่า จากที่เมื่อกี้พูดเรื่องพูดเรื่องผู้ใหญ่ที่ครับครับครับเราอยากเห็นเขาทําอะไรที่แม่มาနိုင်ငံมาနေပြီးတော့သူလူကြီးတွေနေเนี่ยဗာလုံးဈေးခြင်းလဲဗာလုံးဈေးခြင်းလဲဆိုတော့အကကြလို့ရှေ့စစ်ပွဲရက်ပါစစ်ပွဲရက်ပါလောကစစ်ပွဲကိုရက်ချလိုက်စစ်ပွဲရက်ပြီးတော့ရှေ့လူကြီးပြဒါเนาะတော့ပညာယေးကိစ္စတွေတော့နိုင်ငံရေးအကြောင်းဆုံချက်တို့တော့ပညာယေးနိုင်ငံရေးလူမှုယေးကျွန်တော်ပြီးတော့နိုင်ငံတကာ image တွေအပြိုင်ဆုံချက်တို့ အဲ့တော့ဆုံးရှုံးသွားတဲ့အားတွေကိုပြန်ယူဖို့အတွက်ကစစ်ပွဲရရပဲခုလို့ရှိရအာဆီယံပေါ်ဒီ8 data tiger တွေ ਨੇ ပတ်သက်ပြတော့ဗာတိုင်ကင်းတပ်မကေးလက်ရောက်တွေကိုအကောင်ဆုံးပြရလဲပြတော့ဗာကျွန်တော်တို့တီဆောက်ရပဲတော့ခုလို့ရှိရလူမသားနဲ့လူမသားတဲ့ဆပြည်လူစစ်မဖြစ်တဲ့ကဘောကစတော့ဝါဖြစ်ကောဝေလာလုကန်ကောစိုးကန်တိခိုင်ကောင်အေကောင်ထက်ချေပါกับကဘောยุทธยุทธยุทธตอนนี้เลยเพราะว่าแล้วก็ชွေเลียที่ ประชาชนเดียวนี้แล้วก็เป็นเราก็เป็นสมาชิกอาเซียนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องอวดช่วยๆกันช่วยๆก,กันที่แล้วก็ดูแลปร,ประชาชนจริงจังอ่ะประมาณนั้นครับพี่ในฐานะที่ผลิตสื่อทำมีเดียเหมือนกันทวิตต์อย่างเงี้ยครับ,รอ,นนรบอยากให้คนไทยได้รู้อะไรเกี่ยวกับข่าวมากว่าดี้ว่านาะ တိုင်းလူမျိုးတွေကိုပေါ့နော်ဒီကနေကိုတို့နေနေကြည့်မြန်မာနိုင်ငံအเจ้าဘာလို့တိတ်နေခြင်းလဲဒီပါထိုင်းလူမျိုးတွေတဲ့မြန်မာတိုင်းကအเจ้าဘာတိတ်နေခြင်းလဲဆိုတော့အခုကျွန်တော်တို့ထိုင်းတိုင်းကဘာလာရောက်ပြီးတော့ပါရွှေပြောင်းအလုတ်တပားနေတဲ့လာရောက်လာရောက်ကြတဲ့ဟာတွေရှိတယ်ရပကပြည် जा လာတင်ကြတာဟာတွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီတိုင်းကကြီးဖြစ်နေတဲ့ကာလပါဒီတဘာဝဘေးတဲ့ကြုံတွေရဲ့ကာလပါလာတဲ့အခါပါကျွန်တော်တို့တွေကဟိုဘယ်လိုပြောပြမလဲဟိုဟိုဘယ်လိုပြောပြမလဲဒီထိုင်းလူမျိုးတွေတဲ့ ထိုင်းလူမျိုးတွေကအပြာကြီးတည်ယူကြနေကြရှိတယ်ဟိုပေဂျာကြီးပိုက်ဆိုင်ရပါတော့လောက်တော့ဒါကြီးဂေကြီးပိုက်ဆိုင်ရပါတော့လောက်တော့ဒါပြပဒီဆိုရှယ်ဆိုရှယ်ဒါကျွန်တော်တို့သုံးပိုင်းတွေပါဆိုလို့ရှိရင်ဒါမြို့တိုင်းကပါဆိုလို့ရှိရင်တိကျတာပဲအင်တာနက်တွေပါပိတ်ထားတယ်လုဖေးတွေပိတ်ထားတယ်ဆိုတော့အဲအကကြာတော့ဒီပါလူမျိုးတွေကဒီပါလာတဲ့အခါပါဟိုဘယ်လိုပြပြထိုင်းလူမျိုးတွေလက်ဟိုဟိုပြက်တလာဖြစ်ဖို့ပါဟုတ်ဘူးတော့ပြက်တလာတတ်ဖို့လည်းပါဟုတ်ဘူး แต่ตลาดชฟุเลยบอกกูถ้าอยู่ดีเด็ดแต่เกิดจะไปกิเจ้าเด็ดไปเบาสูบบ้าี่ได้ปรอบ้าลว่าบ้าตลอดก้าวแลเจาโนิปีใหไปสาบ้าตลอดก็เราบเบสูบบ่รซีววยไปสาบ้าตลอดก็ทุกคเลือวห้ปรอบ้าลูกยบ้านลูกเยตัวูจีบ้าหลูกจีตัวลูกยะบาเราติมตเดนเลเจาโนตัวจารเป้เลี้สิกว่าเดือนเ้าโนตรใ้ิเหาีเ่มาให้กินอู่อู่ดบาอ๋อครับครับรากว่าเวลาเป็นคนบาม่าเขามา มาเดนโรดประเทศไทยก็เขาก็มาทรรมาฮาเกนด้วยแล้วก็เวลาดูลูกมาก็เขอ,อยาได้เป็นเรียนนั่นสิว่าที่พม่าของตอนนี้รวบของเรียนนั่นสิลำบากใช่ไหมครับผ่บานพจที่ของไม่ได้อยู่แล้วครับแล้วก็เวลาเนเวลาทุกสิ่งทุก,ยก,ก,กอย่างก็ลองก็ยามิสกาเป็นคนไทยอยู่แล้วแต่ว่าแบางคอกก็เป็นเข้าใจพิดเป็นมัม่าใช่ไหมครับของก็เลยนโยายเป็นแบบนี้แต่ว่าพมา่าไม่ใช่คนใจร้ายทุกคนนะครับเพราะ เป็นประเทศนายก็ได้เป็นคนนายก็ได้มีมีโอกาสเขามีคนร้ายก็มีคนจนก็นมีแต่ก็ไม่ใช่ประมาณท,ทุกคนเป็นคนร้ายผมก็ของก็ประมาณนั้นครับพี่ยิบบาร์ได้ก่บาร์รู้คุยยิสวราไม่ใชี้ตลอดเิียต่อไปเราทายได้แก่บาร์ชี้ได้ทายกี่เดือู้รู้ก่อนเราสุยาไปใสาบาเบี้ยเพี้ยเราดีเสายโยรู้ไปใสาบาเบี้ยเพี้เราประมาณทีจะราู้ดี ကိုယ်တော်ရိတ်ထာတာအတီတီဈေး market price ပါရှိနေတဲ့ထိုင်းလူမျိုးတွေအားလုံးကိုကြောက်ပြချင်တာတခုကလူအခွေကြီးချိုးပေါက်တာတွေပေါ့နော်ဒီပါတိုက်ကပါဆိုလူခွေကြီးချိုးပေါက်တာတွေအပြိုင်ခတ်သားရတဲ့အဲ့လိုမျိုးခတ်သားရတဲ့ဒီပါတိုက်ကသူဒီပါတိုက်ကသားတွေကိုတွိထုကူပူပြီးပေးစေချင်တယ်လည်းမလုံးချုပ်ဘူးပူပြီးတော့ပေးစေချင်တယ်တွေ့တဲ့နေရာမှာပုံပြီးတော့ပါဟိုကျွန်တော်တို့ပြောကြအထောက်ထားရှိသည်ဖြစ်စေမရှိသည်ဖြစ်စေတို့ကိုလုံးချုပ်လွေးလွေးထွေးလေးပေါ့နော် street price သားစေချင်ပါတယ်လို့တို့ကမြစ်တာတကယ်ချစ်ချစ်မြစ်တာလို့အဲ့လေလေလူတွေဖြစ်ပါ ก็ประเทศพม่าก็ตอนนี้ก็มี h u m a n r i g h t s no h u m a n r i g h t s ก็ประเทศไทยก็มีมี Humanized r อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็บางคนก็มี Agasan no human documentary ก็ตอนนี้บางบางคนอาจนี่ยังไงล่ะช่วยช่วยเมตตาหน่อยได้ไหมก็เวลาก็ับตรงจับตรงใจแล้วก็ไม่ต้องส่งที่ประเทศพม่าเพราะว่าถ้าแกเขาอ่ะเขาลดเนี่มาใช่ไหมครับตอนนี้ตรงใจแล้วก็ส่งใหม่ก็ของก็ชีวิตก็ไม่กาให้ตายเลยอะที่ ก็เลยบอกว่าตอนนี้ถ้าเกโดนจ,จับแล้วก็ช่วยเมตตาหน่อยว่าถ้าเกเขาเอ้เกษตรชนตรงใช่ไหมครัจับแล้วก็โดนค่าปัดแล้วก็ทำเกสรให้ถูกตรงเข้ามือให้ถูกโตพงพงผมเป็นตัวคนหนึ่งตัวเทวา่าผมก็เวลาประทัติตัวเองโอเคแล้วก็ผมก็กลับไม่ไ่าเ่อยหยุดผมก็กลับมึกันทุกคนแหละเพราะม่ไม่ไม่เลยยังไงล่ะผมก็ขอบคุณที่ประเทศไทยอยู่แหละทุกคนกขอบคุณประเทศไทยแต่ก็บางคนเข้าใจเพี้ยวา่าอยู่ที่นี่แล้วก็เรียนที่นี่จงกว่า ตายแล้วก็ข้อความไม่ใช่ครับถ้าแกดประเทศพม่าโอเคผมก็กลับแต่ว่าเวลาอยู่ที่ประเทศไทยก่อนรองก็ช่วยช่วยสร้างโครงอ่ะดีดีทุกอย่างครับผมประมาณนะครับเรื่องเรื่องสถานการณ์พม่าตอนนี้ครับมันมีข่าวมาว่าทางฝั่งพม่าไม่อนุญาตให้สื่อต่าง<ส><ส>ประเทศ <ขา S 1> ไปทำคิดเห็นยังไงแล้วมันเพิ่มความยากอะไรบ้าง အခုမြန်မာနိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံခြားသားတည်နှင်းတောက်တွေရောတည်နှင်းတောက်တွေကိုအแทဲပြေးမွန်။အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုမြင်လဲ။အဲ့ဒါဘယ်လိုပြည်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ပြပါတာဒီစစ်အာရာရှေ့တွေပေါ့နော်။အကြပဲစစ်ကောက်စီစစ်အာရာရှေ့ဘယ်ရောက်လိုက်တို့ကတို့ကကြတော့ဒုက္ခောက်အယက်ဆက်တာ။အဲတို့ဟိုဘယ်လိုပြောပလဲ။ဆိုးပြတ်ချက်တိုင်ဆိုးပြတ်ချက်တိုင်မှာဟိုတို့အတာစီးရဖို့ပြီးတော့တို့မဟုတ်တာတွေပေါ်ကုန်ပါလဲကြောက်နေ။ တို့ဒီတိုက်တဲ့ပြည်တဲ့14ခုပါပေါကချေကရကေချေပါပါဘော်ရခိုင်ရှာပါတို့ငုတ်သွေးဆုတ်ထားတဲ့ကိစ္စတွေအများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒီအရာတွေကိုဒိုက်ကြကပြည်ရတွေကဟိုသရေရသွားပါတို့ကြောက်တယ်တော့အုတ်ချွေးပိုက်ဆိုင်ပါတလကောက်ဒိုက်ကြရေးပိုက်ဆိုင်ပါတလကောက်စီဝိုင်းပိုက်ဆိုင်ပါတလကောက်တို့ကမပေါသောဝေပါထားတာဝေပြီးတော့ပါနေရာယူထားတဲ့ကိစ္စတွေကိုတော့ဟိုဒိုက်ကြကသရေပြည်ရတွေအားလုံးကတိသွားပြတော့ကပောက်ပြတ်တော့သွားပါတို့အရေးကြောက်တယ်အဲ့ဒါကြောက်ပါခေါင်ပင်ကခေါင်ကဖြစ်တဲ့လက် เมียอะไรของตัวน well. ี AH ้ของอามนาไวใช่ไหมครับแล้วก็เวลาเขาถ้าเกิดเขาซื้อเข้าไปอ่ะของของเวลาเขาทําลายเพชรไว้ก็กลัวว่าเสื้ออ่ะหลุมมุดแล้วก็โซเชียลก็ถล่หลุมมุดกองกู้วัเป็นเป็นประเด็นนี้ที่สุดครับผมว่าเขาทำทำไม่ถูกตรงอ่ะเยอะก็เลยกลัวว่าเวลาซื้อเข้าไปก็ไม่ได้เป็นแิ่เดียวไงหลายหลายเครดของก็เลยกังวลก็เลยของไม่ให้เป็นประมาณนะครับเอ่ออุ้ยเอพีวิสซยับ ဒီ international media တွေကိုပိတ်ထားတာကအခုတည်းပါပါမဟုတ်ဘူးသူတို့ datatype atypical ပုံစံဒေါအောင်ဆတ်စွကြည့်ကိုဖാစည်းလိုက်တဲ့အခြေ gradle ဟောဖാစည်းတာလေတရားဝဉ္ချလောကမရှိပဲတဲ့ datatype atypical ပုံစံဒေါအောင်ဆတ်စွကြည့်ကိုသူတို့ဖാစည်းတာเนาะပြည်သူလူထုထောက်ခံမှုကိုမယူရဲတဲ့ datatype atypical ပုံစံဒေါအောင်ဆတ်စွကြည့်ကိုသူတို့ဖാစည်းတဲ့အခြေကဟောသူတို့သတင်းမီဒီယာတွေကဘယ်လိုလဲအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကသူတို့နဲ့သူတို့လူတွေဝေးပြီးတော့ပါသတင်းမီဒီယာတွေဝေးပြီးတော့ပါသူတို့ပါတော့သူတို့ဟို လွတ်လက်တဲ့ဗီဒီယားတွေသရေဗီဒီယားတို့သူတို့ဟိုလိုက်ဘ်တော့ပါအာလိုက်ပိတ်တယ်အဲ့လိုပြောပိတ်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 ပြီးတော့ပါဒါကြတဲ့ကဗီဒီယားတွေကိုလည်း close လုပ်လိုက်တယ်။အခုဒီနေ့ဒီချိန်ထိမြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုတော့လို့ရှိရင်တော့စစ်မဲ့တဲ့သရေဗီဒီယားပြည်သူဗီဒီယားဆိုတာဟိုမရှိသေးဘူးအခုဒါကျွန်တော်တို့တကယ်ကိုပြည်သူပပြည်သူတို့ဒါကလစ်တွေတဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ဟိုဟိုဘယ်လိုပြောလဲ speed up media လေးလောက်တွေပဲဒါကျွန်တော်တို့ popular ဖြစ်သေးတာဖြစ်ပါတယ်။အခါပေါ်သက်သက်ဝေလာ international media ကမဆိုင်တော့နေလေ ตั้งแต่รับยอดอำนาจแล้วก็เขาก็ไม่ให้เข้าประเทศอยู่แล้วแต่ก็ตอนนี้ก็เป็นมีมีมีเดียก็ไม่ใช่ประชาชนเองไม่ใช้เสรีภาพของเขาเนี่ยแหละเขายากออซื้ออะไรก็เขาก็ออกมาประมาณนั้นตั้งแต่เอาซันสุจิโด,ดนโด,ดนไม่ได้เป็นเขาเวลาจะแบบไม่ใช่ถูกตก้องเพราะประชาชนก็ไม่อย,อย,ยอมรับเอขายึดอำนาจเขาจับเองเขาทําให้ไม่ถูกต้องทุกอย่างก็ตั้งแต่ตอนนั้นหละครับเขาไม่ให้เขามีเดียครับ จะดูว่าสถานการณ์สื่อเมียนมาตอนนี้กับสถานการณ์แคนดินเขาทำสื่อกันยังไงคะเป็นสื่อของทุนิบเป็นเป็นประมาณใช่ไหมครับใช่คนที่เป็นสื่อทุนหิบตอนนี้เขาทำอะไรของเขานั่นแหละของเขาก็เป็นโปรเฟสเซอร์ประมาณข้อคายนั่นแหละเของก็จ่ายววยอยู่ของของเขาสปอนเซอร์เของอยู่เขาสปอนเซอร์ก็ไปนุ๊กเขาไม่พื้นที่อันหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้อนุยาตหางเขาถ้าเกิดเขาได้ก็นของ ถ้าให้กันเลยเป็นข้อมูลมันเชื่อได้ไหมไม่ไม่ได้เลยสลับการหมดทุกอยา่างคณะบีบีซีอะไรก็เวลาไทายก็แอปประมาณนั้น,น,นอ่ะพี่เวลาไปคณะโซเชลมดียทั่วยกกงพอเวลาไทยก็แอปอ่ะเวลาไทยเข้าไปเขาคงก็เขาก็ไม่ไม่โตอยู่แล้วไม่ใช่ตอนนี้เลยตั้งแต่สมัยไหนเลยพี่แค่ลองแค่ตั้งแต่2 0ง0ันสิถึง,งช่วงนั้นก็ดีนิดหนึ่งดีนิดนึงตั้งแต่จุมบาก็เป็นถ้าเขายาพูดอะไรก็ เซก็่ะเขาผู้เองแล้วความยากลำบากเรื่องสื่อตอนนี้ครับมันกระทบยังไงกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้นมากมันยากยากเวลาเราผู้ผิดคณะของเขาเนาะถ้าเกิดผู้ผิดเขาไม่ชอบโดนจับเลยตอนนี้ก็โดนจับอยู่ของเขาเนี่ยแหละของเขาเนี่ยแหละโดนจับอยู่ติดคุกสามปีหมายถึงว่ารายงานข่าวไม่ตรงกับที่รัฐบาลอยากให้เขาไม่ชอบใช่ใช่ครับ ต้องจับ้องสอบปากคำว่าอันนี้ติมเนาะนี่ต่อไปนี่เมตงพูดไปน,นี่พูดนี่ในรอบไปล้วก็คำที่สองก็ไม่ห้แล้วจับนั้นคนคนที่อยากรู้เรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นในพม่าตอนนี้ตามคงไหนได้บ้างไหมไม่มีก็เป็นสุดเป็นเป็นเปนเมดเดียเมานเนาะ มีเดียในเช่นเยมานองอ่ะเยมานองเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเป็นก็ดีอยู่ที่ดีเยมานองดีดีมากเลยครับเขาก็มีเซย์เยอะเยอะแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นเป็นแชมป์เป็นเซอะไรประมาณนั้นอัพอฟแอฟพี่แล้วก็ส่งเข้ามาเยมานองว่าดีที่สุดเยมาีนองดีเอ่อพีพีดีทีดีพีบีพีบีดีทีมีเดียนะเออไปดูพีบีเอสยปรพีบีเอสเปรพีบีดีทีว่ที่ก็จะมีช่องที่สามารถดูได้แต่ตอนนี้น่าจะดูไม่ได้หรื ส่วนใหญ่ข้อมูลไม่จริงไม่จริงก็ที่นี่เสียชีวิตประมาณร้อยคนสามร้อยห้าสิบสามตายของก็ประกาศว่าก็โอเคไม่ไม่ตายอ๋ไม่ตรงกับข้อมูลไม่ตรงอยู่แล้วไม่ตรงอยู่แล้วเวลาเขาเวลาประกาศมาก็ลองก็ดูว่าสลากการเลยแต่ว่าถ้าเวลารัฐบาลประกาศอะไรออกมาข้อมูลอะไรไม่ต่อเาเชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่ออยู่แล้ว่อ <c oughs> ตอนนี้ของบอกประกาศว่าสองพันกว่าใช่ไหมครับจริงๆมากกว่านี้ๆๆมากกว่านี้ก็สามพันกว่าเลยพี่ม,พมมากกว่าสอ,องพันอย่างไรเขาก็ยังไงก็ตามลงตอนนี้เวลาเขาก็ขอช่วยเหลือหลายหลายประเทศก็เข้ามาแต่ว่าเขาก็ให้ช่วยเหลือประชาชนตุประเทศอย่างมาช่วยเหลือประชาชนพม่าแต่ว่าเขาอะปัจจุบันนี้เลยเขาไล่ยิงกับประชาชนตัวเองอยู่เลย กินเลยทุกวันเลยยังไม่อยู่ตอนนี้ก็ยังยังไม่อยู่อยู่ปัจจุบันตอนนี้เลยยิงไปเลยยิงทุกวันอยู่เลย Aku solo share ถ่ายแดกกันอ่ะ solo share ถ้าเราดูดริยะดุริยะ BK L เราเราก็ลงให้ได้พี่เอาถ่ายแดกกันมาชื่อได้มีบีดูดีตาดิเยอากาศแข็งดิอัจแจเตยดิดาโหไอ้อะไรนี่กูจีบแล้วบ่ถ่ายแดกกัน Aku solo share ถ้าบัดดิลงไปละราดกูปล่อยได้ด้วยเจ้าถ้าเราค่อยอยากชื่อไปไปแล้วว่าตาได้ အဲ vale so, like ့ဒ the so, so, okay. ီမှာပြည်သူဒီသားကြီးလည်းအရာဝတ်တာတယ်။ဘာကြောက်လဲဆိုတော့မြန်မာနိုင်ငံတဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘောတော့တပိုင်းမှာပြည်ကြီးလိုက်ပဲဆိုလို့ရှိဘောတော့တစ်ပေါင်းအစိုက်30ဝิจိတော်တော်များများပြည်ကြီးလိုက်ပဲဆိုလို့ရှိမြန်မာနိုင်ငံတဲ့ပတ်သက်တဲ့အခက်ခဲတွေကိုတစ်ပေါင်း30ကြော်လောက် ठी ကိုထိုက်တဲ့ကာအကူကြီးပြေးလာတာဟာအရာကျေးဇူးတစ်ပါတယ်လို့เนาะဟုတ်ကဲ့အခါဘောကပြတိထိုင်းအမေငအောင်မဲမဲမဲ ठी สาวခွန်ပါပါก็ Liberty ပါမှာပြတိထိုင်းก็ช่วยเลียပြတိพม่าตะหลော်วีลา ก็เลยของก็เลยเป็นชาวพม่าคนในพกขอบคุณอากขอบคุที่ประเทศไทยแล้วก็คนไทยทุกคนด้วยครับอยากอยาถามเพิ่มครับหลังหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี้ยคิดว่าคนไทยคนพม่าในไทยหรือคนพม่าที่อยู่สกายอยู่มันดาเลย์รอยู่พม่าทั้งหมดเนี่ยครับจะมีการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมครับพอวันนั้อาคู่ใจมาเงินเล่นแล้ววีดัวเร่เฉยมาว่ดไทยมาไว้พียรเียร์เกมมีมานายเงินมาไว้เพียร์เงินเล่นดังโอกาสมีไว้ดูเลยอะ တို့ပေါ့วะကိုဘလို့ဖြတ်သွမ်းမှုကိုဘလို့ပြောင်းလဲသွားလေပေါ့နော်တိလာရဲတာအဲထိုင်းပါအခုဒီဂလီတာခန်းစားအစားရခြေတဲ့ပတ်သက်ပြောပါပေါ့တယ်အဲဒီမှာကျောင်းပြပါတိုက်ကသူပြပါတိုက်ကသားတွေပါွက်တယ်ပေါ့တဲ့ခါကျတော့ထိုင်တဲ့ကပါရှိနေတဲ့အလုတ်တပိုင်းရဝကြီးထတာကအခြေမဆွဲဘူးသူ့ကိုယ်တိုင်းလာတွေ့တယ်တော့ပြတော့ဒီမှာခန်းစားနေရတဲ့လူတွေကိုအလုတ်တပိုင်းရဝကြီးထတာကပြောပါဘလို့တာဝကြီးဘူးတာဝခတ်ဘူးတွေရှိပဲဆိုတော့ကျောင်းအသက်ကတော့တော်တော်ကြီးပြီဗျာတို့လိုလာပြတော့ပါတွေ့တယ်ဒါပြပါဒီ ပါကစခေါ့နော်လူဘူးフォローရေးအဖွဲတွေအတအပါကကြီးအဖွဲတွေကလည်းသူတို့လူလူကြီးတွေကိုယ်တိုင်ပေါ့တော့အခုခတ်သားတွေကလည်းလူတွေကိုလာတွေးပြတော့ပါစကားတွေပြောတယ်ပြီးတော့စိတ်တက်ပကြဖို့ပြီးတော့ဒီပါရှိနေတဲ့ဒီဟိုစီးကန်းနေပါလိဆိုလို့ရှိရင်လည်းဟာအဲစိတ်တက်စိတ်ချပါยีကောတော့ပြပါပါခတာပိုက်ဆိုင်ရာချမ်းပါยีကောအစာရေးစာမပြေဝခုမဆုံလေပါလိကိုလည်းစိုးရည်ပြီးတော့ပါဘလို့ပြောပြန်လဲကို့သားတော်သိလို့ပဲလာပြီးတော့ပါကြည်ပြီးတော့ပါပူပြီးတော့ပါလူလေးသိပြီးရှိအောင်လာပြီးတော့ပါလှုပ်ပြတာဟာဆိုလို့ရှိရင် Jadi so lu shi ga ya dao ni thi si tho bi. Alu bio akhui bio khan tha ya dae. Alu bio akhui bio bi ya le akha jaro. Ma ri ya ra so lu shi ya di ma thai thai a dai thi ko coffee thi ko eh abeso free. Abeso free sunta free. Water free. Ba ablo free. Everything is free. Do. Ah Thai le food totally free. Coffee free. Totally free. Ba so to na bian wa bian. Free phit le ya bio akhui bio. ကြည့်စေပေးတဲ့အခါကျတော့ခစားသူက타이တယ်ကပါကလေးကခစားသူကအခွင့်အရေးအပြည့်ရတော့ပါစိတ်ချပါဘူးအပြည့်ရှိတယ်ပြဘာနိုင်ငံမှာကလေးခစားရတဲ့သူတွေဘတ်တလေးစကိုက်ဒေပြီးတော့ဒေပြီးတော့တောက်ကူเนาะပြီးတော့တချို့နေရာတွေတော်တော်များများခစားရတဲ့သူတွေကျတော့အလူမျိုးအခွင့်အရေးခစားဖို့နေနေတတ်တာပြည်သူကသတင်းကြည့်ပေမယ့်သိနေရတာအဲ့တော့ဘလောက်တိသိတယ်ဘလောက်တိပြဘာနိုင်ငံကပါဒီကလေးကြောင့်အလောက်ပြောက်နေလဲဆိုတော့ ที่อาจารย์บอกสิ่งของที่เบี้ยวอะไรเนี่ยเอาสุดกว่าแต่ที่อาจาย์มาพอดทาไปเนี่ยพูดว่าทาราฮารีนี่ทีเชื่อใจยังไงก็ใช่ว่ามีรูปแบบเฉพาะเดียวครับก็ต่างกันมากครับว่าที่ประเทศไทยก็เวลาเครื่องวายแบบนี้ก็เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานลงมาช่วยเต็มที่แล้วก็เวลาเป็นขอวว้อพู้วอะไรก็เขาก็สปูตุยอยู่แล้วก็แต่ก่อนที่นี่ก็ไม่ต้องเล่นกันวงวลอะไรมากเลยแต่ว่าที่ประเทศไทาอะเวลา,วา ตอนนี้สก,กายหรือเป็นมันตะลึกของก็เป็นเป็นกา m ว่มันเออเอเอนั้นก็ของก็ไม่ได้เข้าแทนตัวนั้นด้วยเวลาไม่ได้มาช่วยจินใจด้วยเวลาที่ประชาชนอ่ะช่วยตัวเองเวลาตอนนี้หมู่บ้านนี้ก็เสียชีวิตกี่คนเขาก็ลงโพสต,ตัวเองประมาณนั้นเวลาเราอยากรู้ข้ามูลก็ไลด์ดูว่าหมู่บ้านนี้กี่คนเราก็ของก็โพสกี่คนประมาณนั้นแล้วตอนนี้ก็หายไปผู้เสียชีวิตเยอะแค่ไหนของเราก็ไม่ทราบครับประมาณนั้นครับ อันนี้ไทยแลนด์ไทยแลนด์อินเทอร์เน็ตโอเปิลทีชทดโอเปิลอินเทอร์เน็ตฟูมูตอินเทอร์เน็ตโอเปิลนะเนี่ยมาอินเทอร์เน็ตคลูสอินเทอร์เน็ตคลูสอันนี้ว่าที่ประเทศไทยก็เป็นสัญญาสัญญาอินดัสเต็ตก็ตัดใช้ตลอดเวลาใช่ไหมครับที่ประเทศพม่าไม่ได้คณะนิมมัสประกาศว่าสตาร์เลสไฮชายแต่ว่าเขาตอนนี้ยังไม่ได้นิมมัส ขรับคโอเคข้าวคข้าคขชื่อนามันี่บอไรี่นี่นี่ค่ e n อ i s อ่านนอังกฤษนั่นนั่นนันั่นไม่ใช่ยี่ And also your channel ใช่ว่าว่าไลน์นะเนะที่ว a าจะต่ไลน์